พี่ใส่แว่นก่อนได้ไหม
นี่ครับก็กำลังหาร้านเครื่องดื่มอยู่เจอร้านเขาเรียกชาพ่อเฒ่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้
ใช่ค่ะเอาสวัสดีค่ะ
เป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นร้านพี่เองครับ
เป็นแฟรนไชส์ค่ะเป็นร้านที่
อ๋อแฟรนไชส์ ชาพ่อเฒ่า
ค่ะ
อ๋อนี่ครับเขาที่ตรงนี้บ้านนาโกดด้วยไม่ใช่
อ่าบ้านเกาะทังค่ะ
บ้านเกาะทังอำเภอปากพนัง
หมู่ที่เจ็ด
หมู่ที่เจ็ด
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศร้านสวยนะครับปานเมื่อกี้ว่าขับเลยไปนิดนึงถอยกลับมา
ท่าพระยา ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวดูเมนูหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับชื่อพี่อะไรครับเนี่ยคนขาย
ชื่อพี่พันธุ์ค่ะ
พี่พันธุ์อ๋อครับนี่ครับเดี๋ยวดูอ๋อมีชามะนาวชาเขียว กาแฟโบราณ เดี๋ยวชิมแดงโซดาดู
ได้ค่ะ
อ๋อขายแก้วละเท่าไหร่แดงโซดา
เอ่อถ้าเป็นแก้วยี่สิบค่ะ ใส่ถุงยี่สิบห้าบาทค่ะ
อ๋อถูกนะ อ๋อเป็นแก้วแล้วกัน นี่ครับ
ใส่มะนาวไหมคะน้อง
อ๋อใส่มะนาวนิดหน่อย
ค่ะ
นี่ครับ อ๋อไม่ค่อยเห็นโทนสีฟ้านะร้านขายกาแฟ
เออค่ะค่ะ
นี่ครับ ก็ร้านที่เขาก็เข้าโครงการของรัฐด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใครมีบัตรอะไรก็มาได้ นี่ครับบรรยากาศ
น้ำมะนาวสดนะคะ
ครับ ก็เขาเรียกบ้านเกาะทังนะตรงนี้
ค่ะบ้านเกาะทังค่ะ
ถนนชายทะเลอ๋อทางเข้าโรงเรียนบ้านเกาะทังเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ครับทางเข้า จะมีศาลาตรงข้ามด้วย เปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่ประมาณส่วนมากจะเป็นเก้าโมงค่ะเก้าโมง
อ๋อเก้าโมงถึงตอนบ่าย
ค่ะ
อ๋อสงกรานต์ก็ไม่หยุดเนาะขยัน
<laughs>
อ๋อร้านของชำที่ของพี่ด้วยป่ะ
ไม่ใช่ค่ะของ
ญาติญาติกัน
น้องน้องพี่ค่ะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดที่เนี่ย
อ๋อครับก็ไปอุดหนุนได้ข้างหลังก็เป็นร้านของชำ
ติดทะเลมากเลยน้อง
อ๋อของชำนี่ก็เข้าโครงการเหมือนกันไหม
ค่ะข้าวข้าวค่ะ
อ๋อนี่ครับบรรยากาศ ข้าวสารอะไรก็ขายนะ
ค่ะขายหมดค่ะ
นี่ครับบรรยากาศ ปกติชอบทานกาแฟด้วยไหมพี่
ปกติพี่ทานได้หมดค่ะ
อ๋อ
ปกติของพี่พี่จะมีเด็กขายอยู่อะค่ะแต่ว่าพอช่วง
อ๋อ
ช่วงอ่าวันหยุดโรงเรียนปิดเนี่ยค่ะพอดีพี่ทำงานประจำอยู่เป็นข้าราชการครู
อ๋อแต่ว่าร้านนี้ก็เป็นของพี่เลย
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อถึงว่าบุคลิกดูเป็นครูหรือเปล่า
ค่ะเป็นครูค่ะ
อ๋อ นี่ครับ
ช่วง
เพราะว่าดูจากบุคลิกแล้วน่าจะเป็นครูแหละ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่จ่าพ่อเฒ่าเมื่อตอนแรกนึกว่าผู้ชายแก่ๆขาย
พอดี ใช่ใช่เป็นต้นตำรับมาจากพ่อเฒ่าพี่อะค่ะคือ
อ๋อ
คือภาษาใต้เขาเรียกคุณตาค่ะแต่คุณตาพี่เสียไปนานแล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งดื่มกาแฟมาเดี๋ยวลองชิมก็เรียกอะไร
ค่ะ
น้ำแดงโซดา
แดงโซดามะนาวจ้ะ
โอ้ นี่ครับ อยู่ทางเข้าโรงเรียนบ้านเกาะทังนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ชายทะเลนี่เห็นป้าย
นี่ค่ะ
อ๋อแต่ชายทะเลมันลมดีนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดู
จ้ะ ค่ะ
นี่ครับโอ้แก้วใหญ่นะ
ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อวันธรรมดาถ้าโรงเรียนเปิดนี่ก็มี
มีเด็กค่ะ
อ๋อเป็นลูกหรือว่าหลาน
มีหลายสาขาค่ะส่วนมากจะเป็นเด็กแถวนี้ค่ะพี่ต้องการให้เด็กแถวนี้มีงานทำเลยค่ะ
อืม อ๋อดีดี
ช่วงโควิดเดี๋ยวนี้อะไรค่ะ
อืมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอยู่เก้าสาขาแล้วค่ะตอนนี้
เก้า
ค่ะหลายจังหวัดค่ะ
เป็นของพี่เลย
ค่ะ
โอ้เก่งมากนี่ครับเขาแยกน้ำอะไรแดงโซดา
<laughs> แดงโซดามะนาวค่ะ
แก้วยี่สิบบาทเองนะ
ค่ะ
นี่ครับ ว่างกินซ่าซ่าหน่อยโอเคดี ชื่นใจอร่อย
ค่ะ
ว่าโซดามันช่วยให้ยังไงซ่าซ่าหน่อยนะ อ๋อข้างหลังนี่มีตกปลาด้วย
ค่ะมีค่ะ
เป็นของพี่ด้วยไหม
เป็นของน้องชายพี่เองค่ะ
อ๋อใครจะมาตกปลาหรือว่ามาเที่ยวได้
ค่ะมาได้เลยค่ะเปิดเปิด
นี่ถ้าขายพวกอาหารด้วยแจ่มเลยครบเครื่อง พวกตามสั่งแต่เหนื่อยนะอ๋อไม่ค่อยทันทำไม่ทัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็ชื่อร้าน ร้านชาพ่อเฒ่า
ค่ะ
ของพี่ปัน ก็ฝากร้านด้วยขายทุกวัน
ขายทุกวันค่ะขายทุกวัน
เบอร์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดส่วนมากจะเปิดถ้าเด็กอยู่จะแปดโมงอะค่ะเด็กที่ร้าน
อ๋อแปดโมงเช้า
แต่พี่จะเป็นให้เสร็จ
ช่วงบ่ายนี้ประมาณบ่ายสามยังมีขายไหมเปิดใคร
ยังมีค่ะยังมีค่ะ
อ๋อเปิดใครขับผ่านมาก็จะเยอะก่อนถึงป้ายโรงเรียนบ้านเกาะทังเนาะทางเข้าบ้านเกาะทัง
ค่ะค่ะเข้าเลย
นี่ครับก็
ถนนปากพนังหัวไซเลยค่ะ
ก็มาอุดหนุนร้านชาพ่อเฒ่าของพี่ปันได้นะครับโอเคครับแค่นี้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ